เรื่องธุรกิจซื้อขายไฟฟ้านะครับ อาจจะเป็นอะไรที่พวกท่านไม่ชินหรือชำนาญนะครับ ผมขออธิบายละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็จะอธิบายช้าๆด้วย ธุรกิจซื้อขายไฟฟ้านั้น ผมเองก็ได้ทำมาสิบกว่าปีนะครับ ตั้งแต่ต้นหลังจากที่ก่อสร้างโรงแรมอลัวมาแล้ว ทางฝ่ายทางการพม่ายังไม่มีไฟที่ใช้อย่างสม่ำเสมอ โรงแรมจึงต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ โดยเติมน้ำมันดีเซล เปิดปิดเครื่องทุกหกชั่วโมง ทำให้ไม่มีไฟใช้อย่างเสถียรเสถียรและต้นทุนสูงมาก ทางรัฐบาลพม่าจึงเห็นใจและให้ผมนำไฟไทยมาใช้ในเบื้องต้น ต่อมาประชาชนที่ท่าขี้เหล็ก มีความต้องการใช้ไฟเช่นเดียวกัน เมื่อก่อนนี้นะครับ เขามีตู้เย็น มีทีวี แต่ไม่ได้ใช้ครับ ตู้เย็นเอาไว้เก็บสตังค์ ทีวีเอาไว้ตั้งเล่นๆ เขาก็มีความต้องการที่จะใช้ไฟนะครับ บริษัทจึงได้เป็นตัวกลางในการขายไฟ การชำระค่าไฟไม่เคยมีปัญหามาก่อน และดำเนินกิจการมากว่า สิบ ปีนะครับ สิบห้า ปี แต่เริ่มมีปัญหาเมื่อด่านไทยพม่าท่าขี้เหล็กปิดในปี หกสาม เนื่องจากโควิด นายทุนมิลัตซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการโอนเงิน ได้ฝากเงินผ่านผู้รับบริการโอนเงินฝั่งพม่า ซึ่งผู้ให้บริการก็จะทำการ แมทชิ่ง การโอนเงินแบบนั้นเนี่ย ทางคำพูด ก็คือการโอนเงินแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ เพราะพม่าไม่มีระบบ การเงินการธนาคารที่รองรับการโอนได้ อีกทั้งอัตราแลกเปลี่ยนจริงกับธนาคารนี่มันต่างกันพันเท่านะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ธนาคารอะไรได้ แล้วก็โอนไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ระบบ matching ทูมิล่าไปให้เงินเขาฝั่งพม่า เขาก็ใช้บัญชีของลูกค้าเขาฝั่งไทย โอนเงินไปตามที่ทางเราต้องการนะครับ และการโอนเงินนี้ก็ไม่ได้โอนไปไหนนะครับ โอนเข้าการไฟฟ้าภูมิภาค ซึ่งทางตำรวจพบว่ามีบางบัญชีโอนเข้าไฟฟ้าซึ่งมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ถ้าดูมูลค่าของธุรกิจไฟฟ้า ซึ่งปีหนึ่งเนี่ย ตอนหลังผมไม่ทราบนะ แต่ว่าปีหนึ่งเนี่ยผมว่าเป็นร้อยร้อยล้านนะครับ การโอนแต่ละเดือนเริ่มมาตั้งแต่สมัยผมเนี่ย สามล้านค่อยๆเพิ่มมาสี่ล้านห้าล้านสิบล้านยี่สิบตอนหลังสามสิบ สี่สิบล้าน ถ้าเทียบกับยอดเงินไม่ดีที่เข้าการไฟฟ้านะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วน้อยมาก ต่อมา นายทุนมิลัตก็ได้จัดตั้งบริษัทอลัวกรุ๊ป พี เอ็น อี ในประเทศไทยเปิดบัญชีกับธนาคาร แล้วก็ให้ผู้รับโอนเงินเนี่ยโอนเข้าบัญชีนะครับ ก็เป็นวิธีเดิมคือ matching มันไม่ได้มีการโอนเงินจริงครับ เขาก็เอาบัญชีในเมืองไทยเนี่ยโอนเข้าบัญชีบริษัท เพื่อที่จะรวบรวมเงินชำระค่าไฟฟ้าและลงบัญชีการเงิน เพื่อชำระภาษีอย่างถูกต้อง และเขาสามารถใช้ internet banking ได้จากย่างกุ้งหรือที่ไหนที่เขาอยู่นะครับ เอ่อ โอนเข้าไปที่การไฟฟ้าภูมิภาค เนื่องจากสถานการณ์โควิดด่านมันปิดนะครับ ปิดเกือบสามปี ต้องเข้าใจต้องเห็นภาพนี้ด้วยนะครับ ตัวเขาก็ไม่สามารถเข้าออกประเทศไทยได้ ยังไม่ทันทำเรื่องประสงค์ภาษีก็ถูกจับกุมซะก่อน ข่าวกลุ่มบริษัทอลัว เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับซื้อขายไฟเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับธุรกิจอื่นเลยนะครับ โดยตำรวจนครบาลกล่าวหาว่าอลัวแปลค่ายาเสพติดเป็นกระแสไฟฟ้า แล้วจ่ายค่ายาเสพติดที่พม่า การซื้อขายไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ แล้วส่งแก่คณะกรรมการไฟฟ้า ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจพม่า มีสัญญาซื้อขายไฟอย่างชัดเจนถูกต้องตามกฎหมาย และดำเนินการมากว่า สิบ ปี สิบ กว่าปีไม่เคยมีปัญหานะครับ จ่ายเงินค่าไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าภูมิภาคก็จ่ายตามใบแจ้งหนี้ของการไฟฟ้า และรับเงินค่าไฟฟ้าจากคณะกรรมการไฟฟ้าพม่าก็รับตามใบแจ้งหนี้ ตามที่กำหนดไว้ในสัญญา การส่งไฟฟ้าไปพม่า รับเงินค่าไฟฟ้าและการจ่ายค่าไฟฟ้าให้การไฟฟ้าภูมิภาคถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ในช่วงด่านแม่สายเปิดปกติ ไม่เคยมีปัญหานะครับ ดังผัง การส่งไฟฟ้าไปพม่ารับเงินค่าไฟฟ้าและจ่ายค่าไฟฟ้าให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผมเน้นว่าถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ผมอยากจะถามว่าเงินค่าไฟฟ้าที่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว ไม่มีใครคิดที่จะเอาไปฟอกผ่านบริการฝากโอนเงิน ให้เป็นเงินผิดกฎหมายแล้วไปจ่ายค่าไฟฟ้าหรอครับ พอมองออกไหมครับ
ท่านครับใครคือชาคริต กาจกำจรเดชนะครับท่าน
เขาคือคนที่เคยเช่าอลัวและเป็นหุ้นส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทอลัวเมื่อก่อนที่ผมเคยทำอยู่
คือมีการตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่ได้มีการขายหุ้นที่เอ่อบริเอ่อโรงแรมนี้จริงอะค่ะ มันเป็นการปั้นขึ้นมา
อ๋อ คือจริงๆแล้วก็เป็นความรวดเร็วแล้วสับเพร่าของผมนิดนึง จริงๆแล้วผมตั้งใจจะขายคุณชาคริตนะครับ ก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งสว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมอาจจะคิดผิด เพราะว่าการถือหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยความจริงมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ไม่ได้ผิดกฎหมาย เพราะว่ามันอยู่นอกประเทศ แม้กระทั่งประธานาธิบดีอเมริกัน โดนัลด์ทรัมป์เขายังเป็นเจ้าของนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้มีข้อครหาอะไร ผมก็เซ็นสัญญาซื้อขายไว้กับคุณชาคริต ผมตั้งใจจะขายเขา ในสัญญาเนี่ยง่ายๆระบุไว้ว่าถ้าใครคนหนึ่งผิดเงื่อนไขก็ถือว่าโมฆะ ผมไม่ได้ขายในที่สุดผมไม่ได้ขายให้คุณชาคริตครับ ผมเลยโอนให้ลูกเขยผมเพื่อเตรียมขายต่อไป
แล้วแล้วได้ขายต่อให้กับนายเอ็ดดี้พนรงค์ต่อไปไหมคะ แล้วเอ่อขายหุ้นกันยังไงคะวิธีการจ่ายเงินนะ
อ๋อ <laughs> จริงๆแล้วผมไม่เคยรู้จักคุณเอ็ดดี้นะครับพันรงค์นี่เลย ตอนหลังมาทราบจากสื่อว่าเขาเนี่ยทำออนไลน์นะครับ ผมถึงได้สงสัยว่าเอ๊ะตอนแรกนี่ทำไม สื่ออย่างคุณดนัยเนี่ยพยายามที่จะ ชี้นำไปว่า ผมทำธุรกิจออนไลน์หรือเปล่า ผมคิดว่าหลายท่านก็คงได้ติดตาม รายการของคุณดนัยคุณอมรรัตน์แล้วนะครับวันนั้นผมได้ โฟนอินเข้าไป เมื่อสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยเขา กล่าวหาตัดสินผมไปแล้วว่า ผมเอา คอมพิวเตอร์ไปทำไมหลายเครื่องหลายเขาบอกว่าร้อยเครื่อง แต่ลองคิดความเป็นจริงสิครับ ว่าสมัยนั้นไฟยังไม่มีนะครับอย่าว่าแต่อินเทอร์เน็ตเลยนะครับในพม่า การนำคอมพิวเตอร์ไปไม่กี่เครื่องเพื่อที่จะไปทำระบบอย่างเช่นห้องอาหาร front desk อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยครับไม่ใช่เอาไปทำออนไลน์นะครับ คราวนี้ คุณเอ็ดดี้พอมีเรื่องมีราวแล้วเนี่ย ผมก็ทราบว่าเขา เขาเอ่อหนีไปต่างประเทศนะครับก็ ทราบตามข่าวนะครับเพราะว่าติดต่อกันไม่ได้ เขายังไม่ทันเข้าไปดำเนินการนะครับในโรงแรมเพราะด่านปิดทุกคนต้องทราบว่าด่านมันปิดเกือบสามปี นะครับ พอผมไม่สามารถขายคุณชาคริตได้ ผมก็ เตรียม ไม่ใช่ผมนะครับคือพอโอนเป็นลูกเขยผมแล้ว ก็เตรียมการขายให้คุณ คุณเอ็ดดี้ ใช่ไหมครับ คุณเอ็ดดี้นี่ก็คือแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าธุรกิจออนไลน์นี่มันมีได้เงินกันมหาศาลอ่านตามข่าวว่าโอ้ย คนนู้นคนนี้มีเงินเป็นพันๆเป็นหมื่นๆล้าน บางข่าวนี่บอกว่าผม ฝากเงินให้คุณเอ็ดดี้ไป ฟอกใน <laughs> อะไรเอ่อสลาก พลัส อะไรเนี่ยนะฮะ อะไรพวกนั้นนะนะฮะคือ ข่าวมัน ปั้นกันไปหมดเลยไม่มีความจริงเลยนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าอะไรเป็นอะไรผมในฐานะที่เป็นสวนี่ผมต้องแจ้ง บัญชีทรัพย์สิน หลังจากที่ผมรับตำแหน่งแล้วนะครับหรือหรือก่อนที่ผมรับตำแหน่งนะครับ เสร็จแล้วครั้งต่อมาผมจะแจ้งหลังที่ผมออกจากตำแหน่ง ตรงกลางเนี่ยนะครับ ไม่มี ให้แจ้งนะครับ แล้วกลับไปถึงคุณพันณรงค์คุณเอ็ดดี้อีกทีหนึ่งเนี่ย คือเขาเนี่ย น่าจะเงินเยอะ ก็มาซื้อผมด้วยเงินสด นะครับ แล้วก็บอกว่าจะขอจ่ายผมที่กัมพูชาผมก็ยังสงสัยอยู่แต่ผมถามทุกคนนะครับ ว่าเงินมันเป็นงูเปล่าฮะ คนจะเอาเงินมาให้เราเนี่ยแล้วเราไม่รู้ background เขาแล้วก็บอกเออจะจ่ายต่างประเทศที่กัมพูชา แล้วผมจะไม่รับเหรอธุรกิจผมก็อยู่ต่างประเทศอยู่ในพม่า การจ่ายเงินของธุรกิจในต่างประเทศที่ต่างประเทศไม่ได้มีอะไรแปลกเลยครับ
อันนี้ได้แจ้งลงไปในบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของของคุณประกิตด้วยใช่ไหม
ผมเรียนไว้ว่าผมแจ้งตอนต้นนะครับ ว่าผมจะขาย
แล้วกลายเป็นว่า
แล้วไปว่าสัญญามันโมฆะครับกับคุณชาคริตมันมันเคลียร์มากในสัญญาว่ามันมันโมฆะผมก็เตรียมขายให้คนอื่นนะครับ จึงได้โอนให้ลูกเขยผมเพื่อเตรียมขายคนอื่น เพราะผมมารับตำแหน่งแล้ว
คือพอหลังจากคุณพันณรงค์
ในประเด็นที่เราเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของทางประเด็นทางการเมืองอะค่ะว่าเราอาจจะใช้ถูกใช้เป็นเกมทางการเมืองทำไมเราถึงตั้งประเด็นข้อสังเกตนี้คะแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับกรณีที่พรรคนายกไปเช่าตึกของท่านอยู่หรือเปล่าคะ
ก็เมื่อกี้นี้ผมได้กล่าวมายาวแล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องการเมือง ตึกที่พรรค พรรคของท่านนายกใช้อยู่เนี่ยเป็นตึกของผมครับ ผมยอมรับเป็นตึกของผม คราวนี้ต้องดู background นิดนึงนะครับ ว่าพอผมมาเป็นสวแล้ว ผมก็ทิ้งทุกอย่าง ผมเคยเป็นผู้บริหารเป็นประธานบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตอนที่เขามาเช่าตึกผม ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะทำนำไปทำพรรคการเมือง มันตั้งปีหนึ่งก่อนที่จะจะจัดตั้งพรรคนี้ แล้วจริงๆถ้าให้ยุติธรรม ผมไม่รู้จักกับท่านนายกส่วนตัวนะครับ ท่านก็ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อะไรเลยนะครับ แล้วก็ผมให้พรรคนี้เช่าอย่างถูกต้องมีสัญญาเช่ากัน และเบื้องต้นผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะเอามาทำพรรค ผมก็เลยเป็นเหยื่อของการเมืองเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ
ท่านในสวท่านบอกว่าไม่ได้รู้จักกับนายกแต่ในการแต่งตั้งท่านเข้ามาเป็นสวเนี่ยอย่างอย่างน้อยก็ต้องมีการรู้จักกับทางคณะของคสชมาก่อนล่วงหน้าอย่างนั้นไหมคะ
ผมไม่ได้รู้จักสนิทครับ แต่ว่าสาเหตุที่ผมคาดนะครับว่าสาเหตุที่เขาเลือกผม ก็เพราะว่าผมมีความชำนาญทางด้านการต่างประเทศและชำนาญเรื่องไฟฟ้าครับ